คุณผู้ชมครับช่วงนี้พรรคการเมืองต่างๆที่มีฐานเสียงในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ได้ออกมาพูดแล้วนะครับว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดกิจกรรมของขบวนการนักศึกษาแห่งชาติที่จัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์หรือว่า
ประกาศ
มอ.ปัตตานีในช่วงสองสาม
หลักการบังชาขบวนนักศึกษาแห่งชาติ
วันที่ผ่านมานะครับโดยเมื่อวานนี้พันตำรวจเอกทวีสอดส่องเลขาธิการพรรคประชาชาติก็ได้ออกมาย้ำนะครับว่าพรรคประชาชาติซึ่งมีฐานเสียงส่วนใหญ่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ได้ออกมาระบุว่าสิทธิเสรีภาพในการคิดการเขียนการแสดงความคิดเห็นนั้น
ความเชื่อมั่นว่าการประชา
เป็นหลักพื้นฐานของรัฐธรรมนูญไทยนะครับแต่ว่าการทำประชามติเพื่อแบ่งแยกดินแดนนั้นไม่สามารถทำได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าขัดกับรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งแห่งราชอาณาจักรไทยที่ระบุว่าราชอาณาจักรไทยเป็นหนึ่งเดียวไม่สามารถที่จะแบ่งแยกได้นะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับเลขาธิการพรรคประชาชาติก็ย้ำอีกครั้งว่าทางพรรคประชาชาติไม่เห็นด้วยและก็ไม่สามารถที่จะทำประชามติเพื่อที่จะแบ่งแยกดินแดนได้ครับ